สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำหน้าที่นะครับรีวิวรถยนต์ที่น่าสนใจนะครับก็เป็นรถยนต์ที่เข้ามาใหม่นั่นเองนะครับวันนี้นะ มานำเสนอนะครับเป็นรถ MPV นะครับขนาดเล็กขนาดสวยงามนะครับก็เป็นเจ้า Toyota Sienta คันนี้นะครับปีโมเดล 2018 นะครับคันนี้นะออกห้างป้ายแดงนะครับอยู่ที่ประมาณ 860,000 870,000 นะครับวันนี้นะครับเปิดเพียงแค่ 500,000 นะครับ 599,000 บาทถ้วนนะครับถ้าลูกค้าท่านใดมองหารถสไตล์ MPV นะครับเข้าออกขึ้นลงง่ายด้วยประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับทั้งสองข้างนะครับเข้ามาดูมาชมคันนี้นะครับสภาพเดิมๆสวยๆงามๆนะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับมาไล่ในเรื่องของ รายละเอียดออปชันเขานะครับ คันนี้นะครับเป็นตัว Minor Change นะครับเป็นปี 2018 นะครับคันนี้ก็จะได้ในเรื่องของไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับมี LED นะครับไฟ Daytime Running Light ก็เป็น LED นะครับมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับด้านหน้านี้ก็ตกแต่ง ในส่วนของสีดำนะครับเข้ามาตัดกับสีขาวนะครับก็เน้นในเรื่องของการดีไซน์นะครับให้ถูกอกถูกใจมากยิ่งขึ้นนะครับ นะ ก็ ในเรื่องของล้อแม็กนะครับ เป็นสี two-tone นะครับก็เป็นสีเทาปัดเงานั่นเองนะครับคันนี้ก็ให้ความโดดเด่นขึ้นนะเป็นแม็กยางขอบ 16 นะครับ นะในส่วนของด้านข้างต่างๆนะครับ ground clearance ต่างๆคันนี้นะครับบอกได้เลยว่าสภาพเนี่ย น้องๆป้ายแดงได้เลยนะครับไม่มีในเรื่องของ การเฉี่ยวชนนะครับไม่มีเรื่องของการทำสีมาแน่นอนนะ ไล่มาดูในส่วนของ ด้านหลังนะครับนะ ไฟท้ายนะครับเป็นแบบ LED นะรมดำนะครับส่วนไฟเลี้ยวไฟถอยก็ยังเป็นแบบหลอดไส้อยู่นะครับแต่ก็ยังให้ความโดดเด่นนะครับด้วย การตกแต่งนะครับสีสันเข้ามานะครับก็เป็นรถเล็กที่น่าสนใจนะครับสำหรับเซียนต้านะ เครื่องยนต์นะครับของคันนี้ก็ 1,500 ซีซีก็เป็นตัว V ก็เป็นตัวท็อปนั่นเองนะครับ ตัวท็อปเนี่ยมีออปชั่นนะครับอะไรบ้างก็คือประตูนะครับทั้งสองข้างเนี่ยอย่างรุ่นนี้นะครับก็ เป็นประตูไฟฟ้าแล้วนะครับ มาดูในส่วนของ ด้านในนะครับนะ คือ อันนี้เขาพับเบาะนะครับ อันนี้เขาพับเบาะ ผมดันเบาะขึ้นไป นะครับอันนี้พับเบาะนะ ครับ เป็นประตูสไลด์ทั้งสองข้างนะครับเดี๋ยวผมเปิดฝั่งนู้นให้ นี่นะครับก็เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างเลย ก็สะดวกสบายในการขึ้นลงเข้าออกนะครับนะ เด็กนะครับก็สามารถที่จะขึ้นลงได้ง่ายเพราะว่า ground clearance ต่างๆนะครับความสูงของรถเนี่ยไม่ได้สูงมากนะครับประตูก็สไลด์เปิดได้ทั้งสองข้างอันนี้ก็ลงง่ายขึ้นง่ายนะครับก็เหมาะสำหรับครอบครัวนะครับที่มี1ผู้สูงอายุ2มีเด็กนะครับหรือแม้กระทั่ง ครอบครัวที่มีรถเข็นนะครับที่มีคนในครอบครัวต้องใช้รถเข็นนั่งอย่างเงี้ยก็อเนกประสงค์ได้ก็สามารถที่จะ ใช้รถประมาณนี้ได้นะครับเพราะว่าในการเข้าลงขึ้นออกเนี่ยสะดวกสบายนะครับก็ตอบโจทย์ได้ดีสำหรับรถครอบครัวนะครับสไตล์ MPV นะ ภายในนะครับคันนี้ก็นำเสนอนะครับความสวยความงามความเดิมนะเบาะหุ้มหนังนะครับ เป็นสีดำนะครับตัดน้ำตาลนะครับก็ได้สีทูโทนนะครับสะอาดสะอ้านดูดีดูสวยงามนะครับก็คือว่าดูแลดีนะครับ มีจอให้นะครับในเรื่องของมัลติฟังก์ชันต่างๆพวงมาลัยครบนะครับคันนี้ก็เป็นตัวท็อปเลยนะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับก็เข้ามาดูมาเลือกชมกันนะครับสำหรับรถสไตล์ครอบครัวนะครับก็เป็นรถสไตล์ครอบครัว7ที่นั่งได้นะครับสำหรับเซียนต้า นะเป็นรถตระกูลของสัญชาติอินโดนะครับ นะเป็นรถ MPV ขนาดเล็กนะ มาดูนะครับ ในส่วนของโครงสร้างด้านข้างนะครับก็ดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้ากันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ ให้ดูเลยนะครับ ในเรื่องของออปชันนะครับตัวท็อปเงี้ยออปชันได้ ล้นๆอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเหลือในส่วนของโครงสร้างเรามาดูกันนะครับว่าคันนี้นะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่นะครับอย่างรถที่เราเคยนำเสนอไปนะครับทุกคันไม่ว่าจะเป็นทุกรุ่นทุกยี่ห้อคันเล็กคันใหญ่เราเน้นนะครับในเรื่องของโครงสร้างบอดี้สวยแน่นอนนะครับอันนี้ลูกค้ามั่นใจได้เลยกับทางเพชรยนต์ของเรานะครับเป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะครับก็เป็นตัวเดียวกับ Vios นะ 1,500 cc 108 แรงม้านะครับ ก็ถือว่า น่าใช้นะครับระดับหนึ่งสำหรับครอบครัวเล็กนะครับที่มีในเรื่องของ สมาชิกในบ้านนะครับเป็นเด็กหรือสมาชิกในบ้านเป็นผู้สูงวัยหรือผู้ใช้รถเข็นนี้ก็ขึ้นลงเข้าออกง่ายอันนี้ก็คือความอเนกประสงค์ของรถนะครับตอบโจทย์ได้ดีอยู่แล้วนะก็ ฝากไว้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ